นะครับคุณผู้ชมสำหรับการขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับแล้วก็หวังเข้ามาทำงานในพื้นที่ราชอาณาจักรไทยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
และแถบปริมณฑล
อืม
คราวนี้นะครับคนที่พามาเนี่ยก็คือนะครับเป็นชายอายุประมาณ 42 ปีแล้วก็ขับรถนี่นะครับคุณผู้ชมลำเลียงชาวต่างด้าวซึ่งก็เป็นชาวเมียนมาทั้งชายและหญิงอัดแน่นมาในรถคันเดียวกันรวมทั้งหมด 9 คัน
ค่ะ
คือครั้งนี้ยังไม่ค่อยเยอะเหมือนกับครั้งก่อนๆที่ผ่านมาแต่ว่า
อา
9 คนก็พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมก็คือเพราะว่ามีการจัดของท้ายรถทำทีว่าเหมือนกับเป็นการย้ายบ้านนะครับหวังอำพรางสายตาของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ไม่เล็ดรอดสายตาของตำรวจทางหลวงอยุธยาสามารถจับกุมได้ที่บริเวณช่วงหลักกิโลเมตรที่
ค่ะ อืม
27 ถนนสายเอเชียตำบลบ่อโพงนะครับอำเภอนครหลวงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เนี่ยฮะพาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการในการจับกุมครั้งนี้กันหน่อยนะครับสำหรับขบวนการในการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยครับ
ค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจตรีประพินวิทย์อุดมพรสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยนะครับว่ายังคงมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลโดยใช้เส้นทางทั้งถนนสายหลักและสายรองจึงสั่งการให้รถยนต์สายตรวจของตำรวจทางหลวงเฝ้าสังเกตและตรวจสอบรถยนต์ที่จะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนั่นเองครับเนี่ยฮะลองนับดูนะฮะลงมาทีละคน2คน
ค่ะ
รวมๆแล้วก็มีชาวต่างด้าวทั้งหมด9คนที่อัดแน่นเข้ามาในรถกระบะคันนี้นะครับ โดยรถยนต์สายตรวจตำรวจทางหลวงได้ออกตรวจบนถนนทางหลวงหมายเลข 32 ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ไปพบรถกระบะคันนี้นะครับเป็นยี่ห้ออีซูซุสีเทาลักษณะบรรทุกของที่มีน้ำหนักโดยมีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์ปกติจึงได้มีการส่งสัญญาณไฟกระพริบสีแดงและใช้สัญญาณเสียงรวมถึงการพูดออกคำสั่งผ่านไมโครโฟนเรียกรถยนต์คันดังกล่าวให้หยุดนะครับซึ่งรถคันนี้ก็พยายามที่ยังขับหลบหนีไปอยู่จึงได้ขับติดตามจนสามารถจับกลุ่มได้ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 27 อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับด้านหน้ารถไม่แน่ใจว่าเหมือนมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะ
ค่ะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่นำมาติดเอาไว้ที่รถกระบะคันนี้สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะถูกสกัดจับกลุ่มได้ในที่สุดนั่นเองครับ
อืม
ทีนี้จากการตรวจค้นภายในรถนะครับคุณผู้ชมมีนายพงเพชรแซ่ย่างอายุ 42 ปีเป็นคนขับและก็ภายในรถเนี่ยพบแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมาหรือว่าชาวพม่าเป็นชายและก็หญิงรวมทั้งหมด 9 คน ทีนี้ตรวจสอบแรงงานทั้งหมดเนี่ยไม่มีหนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางแต่อย่างใดตรวจค้นที่บริเวณท้ายรถกระบะคันนี้ก็ไปพบอุปกรณ์เป็นข้าวของเครื่องใช้
ค่ะ
ในครัวเรือนจำนวนมากเพื่อนำมาตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดูเหมือนกับว่ากำลังได้มีการย้ายบ้านทำนองนั้นนะครับจึงได้มีการควบคุมตัวทั้งหมดมาทำการสอบสวนที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ จากการสอบถามนายพงเพชรบอกว่าได้รับค่าจ้างตกคนละ 1,000 บาทก็คือ
อืม
1,000 ต่อหัวอันนี้
ค่ะ
9 คนก็รวมๆก็คงจะประมาณ 9,000 บาทนะครับปกติตนเองจะประกอบอาชีพปลูกมันสำปะหลังแต่ว่าช่วงนี้รายได้ไม่พอใช้ก็เลยหันมารับจ้างขนแรงงานต่างด้าวมีการชักชวนบอกต่อกันครั้งนี้มีเพื่อนในหมู่บ้านรับจ้างมาด้วยกันแต่ว่าหลบหนีการจับกลุ่มไปได้นะครับเพื่อนหลบหนีไปได้คือถ้าไม่ถูกจับกลุ่มก็คงจะมีการแบ่งกัน
ค่ะ อืม
นะครับผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าตำรวจทางหลวงอยุธยาได้มีการจัดหาข้าวกล่องและก็น้ำดื่มให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ถูกจับกุมในครั้งนี้รับประทานกันในเบื้องต้นด้วยนะครับเนื่องจากตั้งแต่การเดินทางมาตามเส้นทางธรรมชาติจนมาถึงการจับกุมคือเขาบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ค่ะ
นะฮะหลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.นครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะก็ในที่สุดก็ไม่ได้รอดนะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีในการสังเกตว่ารถคันนี้
ค่ะ
มันบรรทุกของหนักผิดปกติกว่ารถคันอื่นๆทั่วไปคือมันอาจจะโหลดต่ำโหลดเตี้ยลงมากกว่าปกติเพราะว่ามันอัดคนขนาดนี้9คน10คนอยู่ในรถคันเดียวกันก็คือต้องยอมจริงๆครับ
อา ค่ะ แต่เขาก็วางแผนมาดีคุณอั้นก็คือเหมือนทำเหมือนว่าขนของกำลังจะย้ายบ้านแต่จริงๆแล้วคือขนแรงงานต่างด้าว
ครับ
แล้วก็สังเกตแต่ละคน9คนที่ลงมาจากรถเนี่ยคือไม่มีใครได้สวมใส่รองเท้าเลยเพราะว่าเขาต้องนั่งซ้อนกันเบียดกันมาในรถไงคะเอาละค่ะสุดท้ายก็โดนจับกุมกันไปค่ะคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะยังไงก็ถ้ามีรายงานยังไงเราก็จะมารายงานแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันค่ะ